จะพาเพื่อนๆมาชมการเทดินของรถดั้มกันครับ คันแรกเลยครับน้องบอลจัดเลย ทีมงานเป้ยดัมซิ่ง จะรีบเทนิดนึงครับเพราะว่าจะต้องกลับไปวิ่งงานต่อ คันที่สองก็เป็นของน้องเป้ยดัมซิ่งครับ อ๋อเทเลย นี่แน่ ทรายครับทราย นำมาถวายให้กับวัดนะครับได้บุญกันทุกคันเลยครับ อ้าว คันนี้ผู้หญิงขับครับ น้องอ้อแฟนน้องเป้ยครับ นี่ นำทรายมาถวายให้กับวัดนะครับ สาธุสาธุกันทุกคันเลย ได้บุญกันทุกคันครับคันนี้ชายน็อตครับ Mitsubishi L 200โอ้โห นี่แหละครับงานสายบุญของรถดั้มนะครับ ยกเลยฮึบ เดี๋ยวชุดทีมงานเป้ยดัมซิ่งจะต้องกลับไปวิ่งงานต่อนะครับก็เลยต้องขอตัวเทก่อนครับ คันนี้ท่อดังยังกับ6 ล้อเลยครับ โอ้โห เสียงนี่ฮืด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 เลย เอ้ายกไหวไหมเอ่ย เอาละฮะโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ทุกคันทุกคันเลยครับ โอ้โหเสียงท่อสุดยอดเอาครับคันนี้ ยกขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ เสียงท่อฮืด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  โอ้โห เพลาลอยใส่ล้อแม็กครับหล่อมาก คันนี้ยกสูงครับงานสร้าง รถของเฮียมิตรครับไปได้ทุกที่ใหญ่อลังการนาซาข้างหน้าคานแข็งครับ ขับเคลื่อน4 ล้อ ดำเลย ตามมาด้วยรถนักแกะครับคนสู้ชีวิต นิสสัน ถอยครับถอยถอยครับถอย โอ้โห นี่แหละครับ การทำบุญของรถดั้มนะครับเขาก็นำหินกับทรายนะครับ มาถวายให้กับวัด วัดก็จะนำหินทราย เอาไปก่อสร้างนะครับ รถนักแกะครับฮึบยกเลยฮึบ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  อ้าวนิดนึง เรียบร้อยครับ อ้าวต่อมาครับนิสสันรถน้องบัสครับ โอ้โหนิสสันเอาเบ้า <laughs> ถอยตูดยันกองดินเลยครับ อ้าวว่าไงยกเลยฮึบยกไหวไหมอึ๊บอึ๊บเอาอึ๊บอึ๊บเอาไหวครับโอ้โห โตโยต้าฮีโร่ครับ รถน้องเพียร ยกเลยครับฮึบนี่ มีแต่คันหล่อๆทั้งนั้นเลย ใส่รถดั้มใจบุญครับ สาธุสาธุสาธุได้บุญกันทุกคันนะครับ โอ้โห นี่ มีเพื่อนๆหลายคนที่ถามมานะครับว่า หมวกบังหิมะนะครับของคันนี้นะครับสั่งมาที่แจ็คแก๊ปซิ่งนะครับ ใน Facebook เลยครับแจ็คแก๊ปซิ่ง สระแอจอจานนะครับแจ็คนะครับแจ็คแก๊ปซิ่ง หล่อมากครับ บังหิมะเขาหล่อมาก หาซื้อในเพจ Facebook ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาละเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ ตามมาด้วย L200 ครับนี่เอ้าฮึบโอ้โหคันนี้กระบะยาวมากเลยครับ กระบะยาวยาว เอายกเลยครับ โอ้โห นี่ เรียบร้อยสาธุสาธุครับ คันนี้กระบะยาวมากนะครับ โอ้โห สุดยอด เอาเรามาชมคันนี้บ้างโตโยต้าครับนี่ครับ โตโยต้า กองตรงนู้นจะเป็นหินนะครับ มีทั้งทรายมีทั้งหินนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูรถดั้มเทดิน แล้วก็หินนะครับซึ่งเรารถดั้มนั้นเอามาถวายให้กับวัดนะครับ โตโยต้าครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น 4 wheel ครับ